ครับสวัสดี FC สู่หูสู่คนครับเมืองหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านโนนธาตุนะครับอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยะโสธรวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งทองภักดีนะครับบั้งที่สอง ลูกไส้ผู้หน่อยบั้งที่สามดาวดวงใหม่นะครับบั้งที่สี่ปิยะสุดขอบฟ้านะครับบั้งที่ห้าปอพานฟ้านะครับบั้งที่เจ็ดอ่าบั้งที่หกปอพานฟ้าบั้งที่เจ็ดสอไพศาลบั้งที่แปดสอแก่นนภาบั้งที่เก้ากอดก่อนเมฆบั้งที่สิบฟ้าสีทองสิบเอ็ดเพชรพ่นขวาวสิบสองปิยะสุดขอบฟ้าสองนะครับมาสองบังนะปิยะสุดขอบฟ้า สิบสามเพชรเมืองคอสิบสี่เสียโบสังลุยสิบห้าอิสระสาธุสิบหกเพชรสุพรรณสิบเจ็ดพ่อ พ่อลั่งชัยเบิกฟ้านะครับพ่อลั่งชัยเบิกฟ้านะครับบางที อ่าสิบแปดนะครับเสียก้อนบวกเพื่อนนะครับบางที่สิบเก้านำเข่ายี่สิบกะนำเข่านะครับผมตุลาการโดยพ่อแดเมืองมหาบวกไอซิมงคลราศีบวกไอรอนลำชีนะครับบวกไอแท่นนะครับงานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับผมอ่าบ้านโนนธาตุอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับอ่า กรรมการนี่ชุดใหญ่นะครับผมมาไปเบิ่งให้กำลังแรงใจกันนะครับส่วนความชอบส่วนตัวของหลอด FC ก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวอีหลีหลอนะครับบ่ได้เกี่ยวข่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับลุงหลอดมักอยู่หาบ้างนะครับบางที่หนึ่งท้องผักดีตอนนี้ฟอร์มกำลังฮอตลึกเกินสี่ร้อยเป็นวาเลนนะครับบางที่สองของดีราคาถูกปอผ่านฟ้านะครับบางที่สามกำลังเชียร์พอดีซอไพศาลนะครับราคาบ่สูงแล้วก็บ่ต่ำพอดีเชียร์นะครับบางที่แปดซอแก่นนภานะครับวัยรุ่น วัยลุงพุงแรงเลยนะครับผมมาดาวลุงพุงแรงครับซอแก่นนภานะครับ แล้วก็บ่ราคาบ่ยังสูงนะครับบางที่สิบหกเพชรสุพรรณนะครับคาดว่ามืออื่นนะครับไปลุ้นกันนะครับผมเพชรสุพรรณหลังจากผัดทาเซทีมาหลายไฟนะครับแต่มืออื่นน่าจะดีขึ้นนะครับผมรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมเพชรสุพรรณเป็นบั้งไฟแพ้หน่อยนะครับไว้ชกให้มันนะครับอ่าส่วนบั้งไฟแอบแซบ ของลุงหลอด FC นะครับหรือว่าบั้งไฟลอยไล่นะครับบ่ธรรมดาเลยนะครับลุงหลอดก็เร่งๆไว้แล้วนะครับผมเฮ้ออาจจะเป็นอิสระสาธุกับ เพชรพ้นขวาวนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับผมวันนี้ไปเบิ่งกันนาทานนะครับส่วนลุงหลอดไปบันคำกล่าวนะครับบ้านอ่าโนนถาดบริไปนะครับผู้ใดไปคอยโชคให้มานคอยหวานเชียบๆนะครับผม ข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ